เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน Minecraft Bedrock นะครับซึ่งอย่างแรกเลยนะครับผมไปเจออะไรที่แบบว่ามันสุดยอดมากๆเลยนะครับก็อย่างแรกเนี่ยผมจะลองวางของพวกนี้ให้ดูก่อนนะครับอย่างพวกSoul Lantern นะครับผมหรือแบบ anvil อะไรแบบเนี้ยซึ่งไอ้ของพวกนี้เนี่ยถ้าไม่มีบล็อกอยู่เนี่ยมันก็จะหลุดหรือแบบหล่นลงมาแบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ผมไปเจอวิธีที่ทำให้ของพวกนี้เนี่ยลอยบนอากาศได้นะครับซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องการอันนี้ครับผม End Portal นะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้สักประมาณตรงไหนดีวะแป๊บนึงนะต่อขึ้นมาก่อนครับฟืบประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับอย่างแรกเลยก็วางไปก่อนเลยครับผมโอเคมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ทุบข้างๆออกแล้วกันนะครับมาอย่างแรกเดี๋ยวจะวางบล็อกแบบนี้ไปก่อนนะครับผมมาอันแรกวางเป็นlantern นะครับผมต่อไปเป็นถัง snow แล้วกันนะครับมาต่อไปเป็น anvil นะครับผมแล้วก็ปุ่มแล้วกันครับปุ่มนะครับแล้วก็ scaffolding นะครับหรือแบบนั่งร้านนะครับอันนี้เนี่ยผมก็จะวางเป็นหญ้าไว้นะครับผมตรงนี้ผมก็จะวางเป็นป้ายนะครับผมส่วนอันนี้ผมก็จะวางเป็นทรายนะครับและอย่างสุดท้ายผมอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าเดี๋ยววางข้างล่างก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นทรายผมแล้วก็เนี่ย dead brush นะครับหรือแบบหญ้าที่แบบมันตายแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งของพวกนี้เนี่ยถ้าแบบไม่มีบล็อกรองรับอยู่เนี่ยมันก็จะตกไปนั่นเองนะครับแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ไอเทมพวกนี้เนี่ยลอยบนอากาศได้นะครับเราจะเอา Eye of Ender มาครับผมใส่เข้าไปเลยครับจังหวะนี้ใส่เข้าไปให้หมดครับฟืบไหนดูซิจะเป็นยังไงครับตุ้มระเบิดไปครับผมโอเคผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมทำไมมันหลุดวะ เอาใหม่ดิเหมือนเมื่อกี้ผมจะเผลอไปโดนหรือเปล่านะครับเอาใหม่เอาใหม่มันเริ่ม fail แล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตแก้ตัวใหม่นะครับผมโอเคผมมารอบนี้น่าจะได้แล้วนะคือแบบผมจะพยายามไม่ไปโดนเลยนะครับนี่จะสังเกตว่าทุกอย่างเอ้ยมันหลุดอ่ะคุณผู้ชมเอาผมเอาที่เหลือแล้วกันนะครับผมจะสังเกตว่าของพวกนี้เนี่ยมันจะลอยอยู่บนอากาศได้เลยนะครับอันนี้แบบผมเผลอไปสะกิดหรืออะไรวะมันถึงหลุดเนี่ยเอาไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนนะครับฟืบเอาล่ะพอมันลอยแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็จะทุบตรงนี้ออกครับฟืบค่อยๆทุบไปครับได้หรือเปล่านะนี่ครับผมของที่ยังเหลือรอดนะครับจริงๆที่ผมไปดูคลิปมาเนี่ยทุกอย่างมันจะไม่หลุดเลยนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมนะครับผมเอาไปว่าช่างมันแล้วกันนะครับนี่ของที่แบบไม่สามารถลอยได้เนี่ยก็สามารถลอยได้เลยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจาว่าเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะครับแต่แบบผมเห็นคลิปใน TikTok เนี่ยเขาทำใน Bedrock นั่นเองนะครับผมและอย่างต่อไปครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำบั๊กปั๊มของใน Minecraft Bedrock นะครับผมซึ่งอย่างแรกเนี่ยเราต้องมีกล่องนะครับผมแล้วก็ถังน้ำนะครับเสร็จแล้วผมก็จะเอาแร่ที่แบบอยากจะปั๊มมานะครับโอเคสมมติเป็นแร่ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยวิธีง่ายมากนะครับผมง่ายมากง่ายจริงๆอ่ะอย่างแรกเนี่ยเราจะขุดหลุมไป4นะครับ1 2 3 4ครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยขุดมา3นะครับ1 2 3ครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับวางกล่องไว้ตรงนี้ครับผมแล้วก็วางน้ำไว้2จุดตรงนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นโหมด survival แล้วกัน survival นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับออกโลกเข้าใหม่ครับออกมาแบบนี้แล้วกดเข้าไปใหม่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ของเข้าไปครับผมที่เราอยากปั๊มเนี่ยฟืบใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ลงมาครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะรอตรงฟองอากาศเนี่ยให้มันเหลือแค่3นะครับแล้วแบบเราจะสลับหน้าจอออกไปแล้วปิดเกมเลยครับผมตอนนี้เหลือ4นะครับผมแล้วก็เหลือ3สลับมาแบบนี้นะครับทีนี้ผมก็จะปิดเกมไปแบบนี้เลยผมแล้วก็เปิดใหม่นะครับไหนดูซิจะได้หรือเปล่านะขอให้ไม่ fail ด้วยนะครับแบบไม่อยากหน้าแตกเลยแบบนี้นะครับผมมาโหลดมานะครับจังหวะนี้เข้าโลกไปครับขอให้ได้ด้วยนะขอให้ได้ฟืบเข้ามาได้หรือเปล่าครับเปิดดูนี่เอ้ยไม่ได้คุณผู้ชมไม่ได้อะเอาใหม่เอาใหม่ขอโอกาสอีกรอบนะครับเข้ามาแบบนี้ครับผมใส่ของเข้าไปแบบนี้นะครับฟืบแล้วก็ลงไปครับผมฟืบ3อันนะครับออกมาปิดเกมครับผมแล้วก็เปิดใหม่นะครับคือจริงๆเนี่ยผม test มารอบนึงแล้วนะครับแบบมันก็ได้นะแต่ทำไมรอบนี้มัน fail วะเนี่ยมาเลยผมทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าครับเนี่ยไหนขอดูใหม่ครับฟืบเข้ามานะครับผม มีของหรือเปล่านี่ไงได้แล้วผมมันจะมีของเซตเดียวกันนะผมซึ่งอยู่ในกล่องแล้วก็อยู่ในตัวเราด้วยนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถเอาไปปั๊มของใน Minecraft Bedrock ได้นะครับนี่ <laughs> ถือว่าแบบโกงมากๆเลยนะแบบแค่ใช้บั๊กนี้เนี่ยเราสามารถเป็นเศรษฐีดูไบได้เลยนะครับผมและอย่างต่อไปผมเดี๋ยวเรามาทำเป็นแบบวงจรฟาร์ม dripstone แบบอัตโนมัตินะครับซึ่งอย่างแรกเนี่ยเราจะทุบบล็อกไปก่อนนะครับ1 2 แบบนี้ครับผมตรงนี้เนี่ยจะวางเป็น piston นะครับแล้วก็ตรงนี้เราจะวางเป็นกล่องครับผมกับ hopper นะครับจ่อตูดแบบนี้ครับผมขั้นตอนต่อไปผมเราจะมาด้านหลังนะครับวางobserver แบบนี้ครับผมให้แบบด้านหน้าคนเนี่ยมันออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมานะครับผมวางobserver ผมให้ลูกศรเนี่ยมันชี้ขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็วาง piston เข้าไปแบบนี้เลยนะครับโอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อขึ้นมาแบบนี้นะผมฟืบต่อขึ้นมาประมาณนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็นdripstone ไว้ผมวางไว้ตรงนี้อันนึงนะครับแล้วก็ตรง hopper หนึ่งแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปผมเดี๋ยวผมจะวางน้ำไว้ด้านบนนี้นะครับเหมือนเขาบอกว่ามันจะช่วยให้แบบ dripstone มันโตเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ปะก็วางน้ำไว้ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยทุบออกครับผมแล้วเราก็จะวางเป็นท็อตเข้าไปนะครับแบบนี้ครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยวางบล็อกไปนะครับแล้วก็วาง redstone นั่นเองนะครับจริงๆประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะต่อตรงนี้กันมานะครับฟืบโอเคให้มันดูแบบดูดีนิดนึงนะครับทีนี้ผมเราจะปรับrandom tick speed ให้มันเยอะขึ้นนะครับแบบว่าเราจะเช็คว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับสักประมาณ 1,000 แล้วกันมามันจะเยอะไปหรือเปล่านะครับคือตามหลักการแล้วเนี่ยถ้าแบบอันนี้เนี่ยมันโตขึ้นมาเอ้ยเนี่ย <laughs> มันก็จะดันแบบนี้เลยครับผมคือแบบ observer ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวตรวจจับนะครับแบบพอมันขึ้นมาบล็อกที่2ใช่ไหม piston 2อันนี้เนี่ยมันก็จะดันนั่นเองนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะลองมันโตขึ้นมาแล้วกันนะครับนี่อันนี้โตแล้วผมด้านบนยังไม่โตเลยอะแต่จริงๆ random tick speed เนี่ยมันก็สุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะลองวางอันนี้เป็นสัก 3 อันแล้วกันนะครับปึ๊บนี่เห็นป่ะนี่ทำงานได้ดีเลยนะคือถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะทำงานแบบนี้เลยผมแบบว่าอันนี้ขึ้นมา2ปุ๊บก็จะดันแบบนี้นะครับทีนี้เราจะหากระจกมาปิดแล้วกันแล้วก็เอาบันไดมานะครับผมกันไว้แบบเผื่อนี้เนี่ยมันออกมาอย่างนี้ไงเดี๋ยวเก็บมาก่อนนะครับตรงนี้เดี๋ยวใส่ไว้ข้างในครับผมแล้วก็ตรงนี้วางเป็นบันไดนะครับผมกระจกเลยแล้วกันนี่ <laughs> กระจกขึ้นมาเลยครับเราจะได้ดูไงว่าแบบวงจรมาใช้งานได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราดูอีกสักรอบแล้วกันนี่อันนี้ยาวขึ้นมา3แล้วนะครับพอนี้โตปุ๊บเนี่ยมันก็จะดันชิบๆแบบนี้เลยครับผม เนี่ยผมวงจรของเรามันก็ใช้ได้ผลแล้วนะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยลองไปสร้างตามกันได้ผมสำหรับdripstone farm นี้นะครับก็แบบมันเป็นฟาร์มอัตโนมัตินะครับผมก็สร้างแล้วก็แบบปล่อยไว้เฉยเลยก็ได้นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำใน Java ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไว้ลอง test ให้ดูแล้วกันเนาะแต่อย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดู seed หนึ่งนะครับผมซึ่ง seed นี้เนี่ยเจ๋งมากเลยนะครับอาจจะเป็น seed นี้ครับผมเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับแล้วเราก็จะปรับเป็นโหมดครีเอทีฟแล้วกันนะผมอันนี้ใช้คำว่า test แล้วกันเนาะ test แบบนี้นะครับสร้างไปเลย seed นี้เนี่ยมันจะมีภูเขาหนึ่งคุณผู้ชมมันจะแบบเป็นภูเขา gravel นะครับซึ่งเดี๋ยวผมลองบินดูก่อนเจอป่ะเนี่ยภูเขา gravel อยู่แถวนี้หรือเปล่าครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลอง TP ตามพิกัดดูนะครับ Enter ไปครับผมไหนดูซิเจอหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเจอเป็นหมู่บ้านอย่างนี้เหรอฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะฮะแปลกๆละใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยโอเคครับผู้ชมเดี๋ยวผมพามาดูต้นฉบับเลยนะครับก็เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับผมเขาก็จะทุบ gravel ไปนะครับนี่แล้วก็จะหล่นมาแบบนี้ครับผมซึ่งมันก็จะเป็น ravine นะครับนี่เห็นปะ gravel หล่นมาโคตรเยอะเลยนะครับแต่ว่าเหมือนว่าแบบมันอาจจะเป็นคนละเวอร์ชันหรือเปล่านะครับผมเลยแบบไม่ได้เจอแบบนั้นนะครับนี่แค่เริ่มโลกมาก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับนี่พิกัดเดียวกันนะผมแต่ว่าคนละสถานที่นะครับเนี่ยตรงนี้ของเขาจะเจอเป็นravine แบบนี้เลยครับผมเต็มไปด้วย gravel เลยนะครับทุบบล็อกนึงก็คือเรียบร้อยครับผมเราดูใหม่นะเห็นว่าฟืบนี่ปะหล่นแบบโอ้โห หล่นรัวๆเลยครับอย่างเยอะแต่ดูโลกของผมดิเนี่ยพิกัดเดียวกันครับแต่เจอเป็นหมู่บ้านเฉยเลยนะครับเพราะว่าถ้าให้ผมเดาเนี่ยน่าจะแบบเพราะมันอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับแบบโลกมันเลยไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวเรามาดู seed ในเวอร์ชัน Java กันบ้างนะครับนี่ก็จะเป็น seed นี้แล้วผมแล้วผมก็จะปรับเป็น Creative นะครับสร้างโลกไปเลยโอเคผมมาเข้าโลกมานะครับอย่างแรกก็ปรับแสงก่อนเลยเป็นประมาณ 6,000 แล้วกันนะครับแล้วก็เราจะไปพิกัดนี้ครับผม Enter ไปเลยครับจังหวะนี้ไหนดูซิใช่หรือเปล่านะครับนี่ไงคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบว่าหัวใจนะครับนี่แบบเขาเรียกอะไรเป็นแอ่งน้ำเหรอครับผมเป็นบ่อน้ำแบบนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นแบบหัวใจเหมือนมากเลยนะเห็นปะเหมือนแบบรูปร่างหัวใจมากๆเลยครับสำหรับ seed นี้เนี่ยเรายังเจออยู่นะครับแต่ seed ที่แล้วแบบเราไม่เจอตามต้นฉบับอะเสียดายมากเลยครับโอเคผมมาเดี๋ยวผมจะลองสร้างวงจรdripstone ดูนะครับว่าแบบใช้ได้หรือเปล่านะแต่ตามหลักการนี่น่าจะใช้ได้เหมือนกันแหละนะครับผมวางแบบนี้นะครับลูกศรขึ้นมาแล้วก็ piston นะครับผมด้านบนนี้ก็วางน้ำไปครับแล้วก็ตรงนี้วาง dripstone นะครับผมแล้วก็วางด้านล่างตรงนี้นะครับปึ๊บเอ้ยอ๋อผมรู้แล้วมันทำไม่ได้ครับเหมือนใน Java เนี่ยมันจะวางตรง hopper ไม่ได้ใช่ป่ะแต่แบบใน Bedrock มันจะวางได้นะครับแล้วถ้าแบบผม set block ละset block ตรงนี้เป็น dripstone ได้หรือเปล่านะครับdripstone ต้องลองดูครับ enter ไปครับจังหวะนี้เอ้ยไม่ได้อะบล็อกแตกเลยอะโอเคผมผลสรุปคือแบบมันไม่ได้นะครับและสำหรับอย่างต่อไปนะผมเดี๋ยวเรามาดู Minecraft Logic กันดีกว่านะครับก็ผมจะลอยขึ้นมาบนอากาศแบบนี้นะครับ set block stone ไปแล้วกัน enter ไปครับผมมาทีนี้เนี่ยผมจะวางเป็นทางแบบนี้นะครับฟืบแล้วก็วางพื้นที่นิดนึงครับผมโอเคฮะทีนี้เนี่ยผมจะเอากล่องมานะครับวางกล่องไว้ตรงทางแบบนี้ผมฟืบวางไปแบบนี้นะครับโอเคสำหรับ Minecraft Logic ในวันนี้นะครับคือถ้าตามปกติเนี่ยแบบคุณผู้ชมเห็นตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยเป็น1พิกเซลนะครับหรือแบบคือเศษเสี้ยวเล็กๆเลยอะคือถ้าตามปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถแบบเดินแบบนี้ได้นะครับแต่ใน Minecraft เนี่ยทำได้ครับเดี๋ยวเราเดินให้ดูนะนี่กด shift นะผมเดินข้างๆครับนี่สามารถเดินได้ครับนี่ดูนะแบบเราไม่ได้เหยียบบนบล็อกเลยเนี่ยเหยียบบนอากาศเลยนะครับ What the fuck สามารถเดินไปได้ครับฟืบดูดิเห็นไหมเดินผ่านมาได้แบบนี้เลยครับเดี๋ยวเราไม่กด shift ดูนะนี่แค่เดินข้างๆครับฟืบปล่อย shift นะครับนี่ยืนได้คุณผู้ชมแล้วผมยืนบนอะไรวะเนี่ยยืนตรงขอบแบบนี้ได้ด้วยเหรอโอ้โหยืนบนขอบครับโอ้โหแล้วก็เดินแบบชิวๆแบบนี้เลยครับสุดยอดหลักการ Minecraft เลยครับ สุดจริงคุณผู้ชม1พิกเซลเนี่ยสามารถเดินได้ครับยืนบนอะไรวะเนี่ย ดูดิยืนบนอะไรเนี่ยนี่แหละฮะความสุดยอดของเกม Minecraft นะครับผมและอย่างสุดท้ายเลยนะครับที่ผมจะพามาดูเป็นแบบว่าวงจรคลิกเป็ดนะครับผมซึ่งเอาไว้แบบแกล้งเพื่อนหรือหลอกเพื่อนก็ได้นะครับมาอย่างแรกเนี่ยเราจะเอา command block มาก่อนนะผม give command block มานะครับแล้วเราก็จะวางไป2อันนะผมวางแบบต่อกันขึ้นมานะครับ1แล้วก็2แบบนี้ผมให้ลูกศรชี้แบบนี้นะครับสำหรับอันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นคำสั่งนี้นะครับผมซึ่งเราจะปรับเป็นไอ้นี่ผม chain ฮะเอ้ยไม่ใช่ดิ repeat นะครับ repeat แล้วก็always active นะครับผมจัดไปจะเป็นสีม่วงนะครับและอันต่อไปครับผมก็จะเป็นอันนี้ครับอันนี้เนี่ยเราจะปรับเป็น chain นะครับผมแล้วก็ conditional นะครับ done ไปครับผมถ้าเป็นสีแบบนี้เนี่ยก็คือถูกต้องแล้วนะครับมาและอย่างต่อไปครับผมเราจะเอา anvil มานะครับแล้วก็ ender pearl มาครับผมมาทีนี้เนี่ยจาก ender pearl เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นแบบ chair pearl นะครับหรือแบบเก้าอี้อะไรเงี้ยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่า chair pearl หรือเก้าอี้ pearl เนี่ยเราสามารถนั่งได้ไหมนะครับ3 2 1คลิกขวาไปครับผมนี่เราสามารถนั่ง Ender Pearl มาแบบนี้ได้ครับเห็นป่ะนี่นั่ง Ender Pearl มาได้ครับสุดยอดเนี่ยผมเดี๋ยวลองดูใหม่นะคลิกขวาไปครับฟื้บเห็นป่ะนี่ นั่งตามมาเลยครับฟื้อแบบนี้ครับผมแล้วก็มาลงตรงนี้เลยนะฮะเจ๋งไหมคุณผู้ชมเจ๋งไหมคือตามคำสั่งแล้วเนี่ยเหมือนแบบมันจะ TP เราตามไปอะไรแบบนี้นะครับไหนลองใหม่ดิอันนี้แบบเป็น survival เลยนะครับคลิกขวาไปฟื้บเหมือนแบบเรานั่ง Ender Pearl มาแบบนี้ครับผมแล้วก็ลงมานะครับเอ้ยเดี๋ยว Endermite Endermite ออกมาด้วยครับเอ้ยไม่เอาดิออกมาทำไมนี่ Endermite นะครับผมซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนชื่ออะไรเลยก็ได้ครับแค่แบบปาไปก็ได้แล้วนะครับเนี่ยคลิกขวาไปฟื้บตัวเรามันก็จะเหมือนแบบ warp ตามมาแบบนี้นะครับผมแต่นี่เนี่ยก็เหมือนแบบไว้ทำ clickbait ได้นะครับผมเปลี่ยนชื่อเป็นเก้าอี้เงี้ยแล้วก็คลิกขวาไปฟื้บเหมือนแบบนั่งเก้าอี้ Ender Pearl มาแบบเนี้ยนะครับ warp ตามไปถือว่าเฟี้ยวอยู่ฮะเฟี้ยวอยู่โอเคผมและอย่างสุดท้ายเลยนะครับอันนี้เนี่ยจริงๆผมแถมให้นะเพราะแบบตอนไปตัดต่อเนี่ยคลิปมันไม่ถึง10 นาทีนะครับผมก็เลยแบบไปหาอะไรมาเพิ่มนะครับสำหรับนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์นั่นเองครับผมบอกว่าสำหรับใครเนี่ยที่เป็น FC ของ Dream นะครับผมก็อาจจะชอบแบนเนอร์นี้ก็ได้นะครับมาอย่างแรกเลยเนี่ยเราใช้เป็นแบนเนอร์สีเขียวนะครับผมแล้วก็ใช้เป็นสีดำนะครับแบบทำเป็นขีดตรงกลางก่อนนะครับผมและอย่างต่อไปนะครับใช้เป็นแบบว่าลายดอกไม้นะครับผมแล้วก็ใช้เป็นสีขาวนะครับนี่เราจะได้หน้าตาเป็นแบบดอกไม้สีขาวตรงกลางนะครับขั้นตอนต่อไปผมก็ใช้สีขาวเหมือนกันนะครับทำเป็นแบบว่ากากบาทนะครับแบบนี้และอย่างสุดท้ายผมง่ายมากครับใช้สีเขียวเนี่ยทำเป็นแถบล่างกับแถบบนนะครับจัดไปแถบล่างก่อนนะผมแล้วก็แถบบนแบบนี้นะครับเราจะได้เป็นแบนเนอร์ของ Dream แล้วครับผมนี่ Dream เนี่ยก็จะเป็นแบบ skin สีเขียวใช่ไหมแล้วก็แบบเป็นหน้ากากตรงกลางอะไรเงี้ยนะครับนี่สำหรับใครที่ชอบ Dream เนี่ยก็สามารถทำแบนเนอร์นี้ได้เลยนะครับนี่เห็นปะแบบเป็นเหมือนหน้ากากนะครับมีตาแล้วก็แบบอันนี้เขาเรียกอะไรเป็นแบบที่คาดอะนะครับผมที่คาดหน้ากากอะไรเงี้ยนะครับโอเคผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ